มั่นคงไหมความผาสุกคือความเจริญรุ่งเรืองคือความสบายกายสบายใจ คือความมั่นคงความสงบร่มเย็น ใช่ไหมคะความผาสุก อันนี้น้อยก็มีภาพไปตัวนี้ต้องขออนุญาตพี่โตนะ
ครับผม
อันนี้ก็คือเพราะว่าภาพนี้มันสว่างดีค่ะอันนี้ก็คือไปบ้านพี่โต ที่ชัยภูมิเนาะอันนี้ไปเราไป เปิดชั้นทั้งประชุมธรรมแล้วก็ ชั้นตั้งเต้าให้คนรับรู้หนทางกลับบ้าน เรารู้สึกรู้สึกไหมว่าทุกคนมีความเบิกบานไหม ทุกคนความยินดีไหม
ยินดีครับ
อ่าทุกคนมีความยินดีมีความสุข เพราะว่าอะไรคะทุกคนที่ไปนี้ล้วนมีจิตที่ จิตเมตตา อยากให้ทุกคนรับรู้หนทางกลับคืนสู่บ้าน ทุกคนมีจิตที่สำนึกคุณต่อเบื้องบน ตอบแทนคุณเบื้องบน แล้วผู้เจ้าของบ้านก็คือมีจิตที่สำนึกคุณแล้วก็ อยากจะตอบแทนคุณของบรรพบุรุษ เห็นไหมทำเรื่องเดียวกันใช่ไหมได้ทุกอย่างใช่ไหมทั้งผู้ไปก็ได้ มีจิตที่สำนึกคุณตอบแทนคุณเบื้องบน ต่อบรรพบุรุษของตน ผู้เจ้าเจ้าบ้านจะได้สิ่งนี้มีโอกาสได้ตอบแทนคุณบรรพบุรุษตอบแทนคุณพ่อแม่พี่น้องให้มีโอกาสได้รับธรรมะมีโอกาสศึกษาธรรมะของฟ้าเบื้องบน เห็นไหมทุกคนทำเรื่องเดียว แต่ว่าทุกคนได้ความสิ่งนี้ ใช่ไหมเมื่อเขารู้ธรรมะแล้วแน่นอนเขาก็จะมีโอกาสศึกษาธรรมะเหมือนกับเรา ชีวิตเขาก็จะมีโอกาสเข้าถึงเข้าใจคำว่าเขาจะทำยังไงความผาสุกในชีวิตของเขาแต่พระก็เลยจะบอกว่าความผาสุกอันนี้คือความ สบายใจความมีความสุขความไม่อยู่แบบหวาดระแวง ความที่จิตที่สำนึกคุณตอบแทนคุณแล้วก็กตัญญู ต่อผู้ที่มีพระคุณเราต้องมีสิ่งนี้ชีวิตเราถึงจะผาสุก ถ้าเราขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปนั่นเราจะ เราจะอยู่แบบหวาดระแวงไงอยู่แบบมีความทุกข์ ตอนนี้มนุษย์ขาดอะไรนะ ขาดจิตสำนึกคุณไหม หลักๆขาดสำนึกคุณขาดการเมตตา ใช่ไหมคะเพราะว่า ไม่มีเขาไม่มีเนาะเขาไม่มีสิ่งนั้นเขาจะหาความสุขได้จากที่ไหนจิตเขาก็จะไปหาความสุขได้เป็นจากความร้อนรุ่ม เขาไม่เอ่อเมื่อไม่มีความสำนึกคุณไม่มีจิตที่จะตอบแทนคุณไม่ว่าจะเป็นผู้มีพระคุณหรือว่า อะไรก็แล้วแต่ที่มีพระคุณกับเขาแล้วเขาอยากจะได้ เขาก็ไม่สามารถที่จะมีความสุขได้ที่มีแต่ความร้อนรนมีแต่ความหวาดระแวงมีแต่ความทุกข์ มีแต่ความวิ่งหาวิ่งหา คุณนายถามว่าทรัพย์สมบัติมีเยอะคุณโซ มันสามารถให้อย่างนี้โสได้ไหม ให้ความผาสุกโสตลอดไปได้ไหม ทรัพย์สมบัติชื่อเสียงมันให้ได้ไหม จากคุณจากแผ่นดินไหวให้ได้ จากแผ่นดินไหวให้ได้ไหมคะทุกอย่างต้องวางวิ่งลงมาจากคอนโดไม่ได้เลยเลย ใช่ไหมคะถ้า ในยุคสุดท้ายไปกับอย่างเรื่องบนเขาเมตตาเรามากเลยนะคะ ให้เรามีสมบัติได้แล้วให้เราบำเพ็ญท่ามกลางสมบัติท่ามกลางครอบครัวมีพร้อมได้หมด มีภรรยามีลูกมีได้แต่ว่าอย่ามีอย่าไปนอกใจเท่านั้นเอง ใช่ไหมให้เราบำเพ็ญแบบนี้เลยเพราะว่าประตูหนทางเขาเปิดให้เราแล้ว เขาเปิดให้เราแล้วดังนั้นให้เราบำเพ็ญอยู่ในครอบครัวแล้วก็ตอบแทนคุณเรื่องบน ให้ปฏิบัติทั้งครอบครัวเราก็ปฏิบัติที่สถานธรรม เหมือนว่าเรากับสถานธรรมเนี่ยก็คือให้เป็นครอบครัวเดียวกันนั่นเอง จะให้เป็นครอบครัวเดียวกันเนาะ